28 กรกฎาคม 2565 เกณฑ์ใหม่ล่าสุดรอบใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาตรา 40 รับเงินคืนอัตโนมัติ กลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์กลุ่มนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆ กันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ เรื่องแรกนะคะที่จะพูดให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน ก็ยังเป็นที่น่าสนใจอยู่ เนื่องจากเดือนนี้เดือนกรกฎาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าสิงหาคมจะเริ่มมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลายท่านนะคะก็เลยสอบถามเข้ามาว่า จะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหน มีเงื่อนไขอย่างไร ซึ่งทางกระทรวงการคลังยังไม่ได้กำหนดวัน ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนวันไหน เพียงแต่แจ้งว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนค่ะ ส่วนรายละเอียดและเงื่อนไขสำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นก็คือในเดือนสิงหาคม ไม่ว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว หรือว่ายังไม่มี ท่านจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ส่วนเงื่อนไขจริงๆ แล้ว เงื่อนไขในรอบนี้ก็จะคล้ายๆ กับรอบที่แล้ว ก็คือมีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน 100,000 บาทก็ยังเหมือนเดิม จะต้องมีบ้านทาวน์เฮาส์ไม่เกิน 25 ตารางวา ถ้าเป็นห้องชุดไม่เกิน 35 ตารางเมตรเหมือนเดิม และเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงนะคะ และหลายท่านจะต้องรู้นั่นก็คือ รายได้เฉลี่ยของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งจากเดิมจะใช้แค่เกณฑ์รายได้ส่วนบุคคล แต่รายได้เฉลี่ยครอบครัวตรงนี้ ถ้าเรานำมาหารเฉลี่ยแล้ว ออกมาเป็นรายบุคคลก็เท่าเดิม ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนได้ ส่วนคนที่จะถูกตัดสิทธิ์แน่ๆ นะคะ ตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีบัตรเครดิตก็ยังไงก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่มีบัตรเครดิตจะต้องมีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อปี ส่วนคนที่มีสินเชื่อมีวงเงินกู้ ซื้อบ้านซื้อรถ ตรงนี้ต้องฟังให้ชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีวงเงินซื้อบ้านเกิน 1.5 ล้านบาท หรือมีวงเงินกู้ซื้อรถเกิน 1 ล้านบาท ตรงนี้ถูกตัดสิทธิ์ทันทีแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นเกณฑ์ใหม่ที่มีขึ้นมา ส่วนการขอคืนเงินประกันสังคมมาตรา 40 ที่หลายท่านถามเข้ามาว่า ไหนบอกจะมีเงินเข้า ทำไมยังไม่เข้า ใครเคยบอกจะโอนผ่านพร้อมเพย์ ทำพร้อมเพย์แล้วเงินยังไม่เข้า คือตอนนี้นะคะ ทางประกันสังคมกำลังทำเรื่องจะคืนเงินสมทบผ่านพร้อมเพย์ จะคืนให้อัตโนมัติ ไม่ต้องเขียนคำร้อง ไม่ต้องส่งคำร้อง เตรียมผูกพร้อมเพย์ของท่านไว้ก็พอ แต่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการ ยังไม่ได้โอนให้ แต่จะโอนเข้าบัญชีให้ท่านเร็วๆ นี้แน่นอนค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ